ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นเหรอครับ โอ้โห ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันดับแรกๆเลยก็คือชุดแข่งรถ ชุดมันใส่ไม่ค่อยได้ น้ำหนักขึ้นยอมรับครับว่าน้ำหนักขึ้นเยอะจาก แปดสิบ โล ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง โลอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะเหนื่อยง่ายขึ้น ปัญหาเรื่องหัวเข่า อยากทำให้น้ำหนักลงให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ผมว่าน่าจะทำได้ครับ